สวัสดีครับพี่น้องช่องสมภารอีสานบ้านเฮาครับผม วันนี้มาต่อ น้ำ ไป ใส่ทางพุ่นครับ พอดีมี ตัวนี้อยู่ ต่อไว้ตั้งแต่ เปิดสิบ่อกบพี่น้อง มันจะมีวาล์วเปิดอยู่นี่ วาล์วเก่าเปิด ติดต่อไป ทางพุ่นครับผม เถียงนา คอกควายทางพุ่นครับผมเถียงนาโมเดิร์น คอกควายพูนเนาะพี่น้อง ต่อขามตรงไป สั่งต่อแป๊บมา เก้าเก้าสิบท่อนครับผมต่อแป๊บ ก็ต่อของง้อ บ่พอก็จะไปซื้อใหม่ครับผม คือกาว กาวมาสาม ป๋อง กาวมาสามป๋อง ต่อตรงของง้อก็สามทางใส่ห้องน้ำ มีก๋วยเตี๋ยวมี ก๊อกน้ำหลายสี่อัน สี่ก๊อก มาเผื่อไว้ครับ เพื่อได้ใช้หลายอย่าง ขุดร่องบ่ทันได้เสร็จเด้อพี่น้อง ขุดร่อง กินแก่นก็ขุดยาก ย้ายท่อแป๊บไว้นำ ว่าจะต่อไปจัก หน่อยจัก แพ็คสองแพ็ค ต่อแป๊บมา สี่แพ็ค สี่ อันครับพี่น้อง ซื้อมาสี่แพ็ค แพ็คละยี่สิบห้า ท่อน มันก็สิเริ่มต่อจากนี้พี่น้อง ผักปลูกไว้ก็ งามแล้วพี่น้องบักฮุ่งก็เป็นหน่วย พริกก็ดกอยู่ พริกนี่ดกครับ ทางนี้ ฝั่งทางนี้ เป็นหมากแล้ว ฟักทองเป็นลูกหนึ่ง เป็นลูกไหนยุ่นบ่จับเป็นลูกหนึ่ง ลูกใหญ่ ขุดร่องไปนำ คันนาครับผม น้ำแดน นำไปเลยครับผม เป็นตะกอไผ่มัน นี่กอไผ่ เถียงนาโมเดิร์นอยู่ทางพุ่นครับคอกควายอยู่พุ่น ไปน้ำแดนได้ครับ เริ่มต่อ มือนี้แล้วพี่น้อง ต่อต่อแป๊บ นี่แหละพี่น้อง สี่มัด แต่ว่ามัดที่สี่บ่เต็มนะ มัดละยี่สิบห้าท่อน แบกไปแล้วสองแพ็ค มันจะมีแพ็คหนึ่งที่บ่เต็มครับผม ถ้าเต็มเบิดทุกแพ็คยี่สิบห้าท่อนนี่ก็ ก็สิร้อยหนึ่งพอดี แต่ว่า สั่งมาเก้าสิบท่อน แบกไปแล้วสองแพ็คครับผม ครับก็มาเบิ่งกัน ต่อต่อแป๊บนำครับผม ครับผม เกิดมือเลยพี่น้อง ใส่กาวเก่าให้เบิดกันครับ ทากาวให้ทั่วครับผม ต่อของงอออกมา เล็กน้อยนะครับผม เป็นมัดที่สามครับพี่น้อง ต่อแป๊บเป็นมัดที่สามครับผม หอดกลางทงแล้ว ต่อมาหอดกลางทงแล้วพี่น้อง เฮ็ดก๊อกน้ำไว้ให้ควายกินน้ำครับผม ติดต่อก๊อกน้ำไว้ ให้ควายกินน้ำครับผม โอ้ยต่อมาแตะบุญพี่น้อง ตะโน่นบ้านเป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับ ประปาหมู่บ้าน อยู่ ต่อประปา ข้ามทุ่งยาวที่สุดแล้วพี่น้อง ทอน ต่อแป๊บ เก้าสิบตอน ต่อไปเถียงนาโมเดิร์น เลี้ยงควาย ให้ควายอยู่พี่ละพี่น้อง กำลังฮอด กลางทุ่งครับ ให้ในหอม ขุดดินไปนำพี่น้องขุดดินไปนำต่อท่อแป๊บไปนำครับ มื้อนี้ เป็นมื้อที่สี่พี่น้อง ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม บ่มีแสงแดดเลยครับ ตอนนี้ก็ต่อ ท่อน้ำประปามาฮอดกอไผ่แล้วพี่น้อง มาฮอดกอไผ่แล้ว ฮอดคอกควายแล้วครับ มาสุดอยู่นี่ครับบ่ทันได้ ต่ออีกเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ ย้ายท่อแป๊บไว้เรียบร้อยแล้วครับผมจะต่อไปห้องน้ำครับ เป็นการต่อท่อ น้ำประปาที่ยาวที่สุดครับพี่น้อง หม้องที่มีปัญหาก็ มันดินแก่นพี่น้อง ดินแก่น ใช้น้ำ ใช้น้ำเทใส่ กว่าจะมาฮอด ผ่านด่านมาได้ ใช้เวลา สี่มื้อครับ ตามกันแท่นามาเลยครับ ต่อท่อน้ำประปา มีหลายจุดที่ได้ใช้น้ำ เทน้ำ ให้มันซุ่ม ให้เกิดความชื้น จึงจะเอาจอบ ขุดได้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ต่อไปก็สิ ต่อต่อแป๊บต่อครับผม เริ่มทำงานต่อครับ ครับมื้อที่ห้า จะได้ต่อต่อ น้ำประปามา ฮอดห้องน้ำแล้วพี่น้อง ต่อมา ต่อห้องน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าทันได้ถมดินครับ น้ำเปิดก็ไหลอยู่พี่น้อง น้ำประปาหมู่บ้านต่อมา แปดสิบกว่าท่อน ท่อนละสี่เมตร ต่อมาเข้าห้องน้ำ สั่งมาเก้าสิบท่อน มันก็เหลืออยู่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม การต่อท่อน้ำประปาที่ยาวไกลที่สุดครับ ไอ้ พี่แบงค์มาชมสวน อืม
เพราะว่าอันวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอ่ะ ไอ้ ภาคข่อยว่าสิไปสัมภาษณ์
ชมสวนชมสวน
อ่าฮออันลูก ฮอหันไปเลย
มันว่างได้ล่ะ
แล้วว่า อันเฮ็ดเฮ็ดอันเป็นแบบนั้นน่ะน้ำจังสิบ่ไหลลงมาแห้งบ่คือผู้เทียแหม
อืม
เราถาม ถ้าเทียฝนตกมาน้ำไหลมาปลามามันก็สิบ่ลงมา ถ้ามันก็ลงมานี่แล้ว มันสิลง
พูนกล้วยเหลียวเห็นอยู่พุ่นกล้วย กล้วยอยู่ทางพุ่นสี่ตัว สี่ตัว
แห้งมาเมืองไทยแห้งเด้อบาด
มาเยี่ยมเมืองไทยอยู่
มีแห้ง
อยู่สวีเดนครับผม
มาตามน้ำรักษา ษาหน่อยน้ำรักษาเก่าละไปอยู่เมืองนอกก็ได้ครับ
บางนึงบางนึงเอากระดูกอันแขวเราไปน้ำหอมตัว
เข้าไปกันสิเป็นหยัง
เออ น้ำพ่อ ปู่ว่าแต่ย้อนผู้คนได้ไปเมืองนอกเนาะ ตอนนั้น อันป่วยอยู่ พ่ออยู่เฝ้าเศร้าเด้อเล่าถ้าแม่นเล่าบ่ตายก่อน
ลมแห้งครับ